ชม ทางบ้านที่เคารพ รายการ Facebook Live ของผมก็กลับมาพบกับท่านชมเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็เป็น วัน อังคาร ที่ 16 นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านชม 2 ประเด็นฮะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องการเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะครับ ผมก็ตั้งคำถามว่าอาจารย์วิษณุเครืองามจะว่าอย่างไรครับ เพราะว่าเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยโดยหลักการนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในระบอบประชาธิปไตย เพราะ ระบอบประชาธิปไตยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องการให้ ประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ที่แท้จริง นะครับแสดงออกที่การเลือกตั้งนะฮะ เพราะว่าจะให้คน 66 หรือ 70 ล้านคน มาบริหารประเทศพร้อมๆกันนี่เป็นไปไม่ได้ และไม่เพียงแต่ในระดับประเทศเท่านั้นเองในระดับท้องถิ่นก็เหมือนกันฮะ ถ้าหาก ในกรุงเทพนี่ก็เป็นจังหวัดหรือเป็นเขตจริงๆแล้วเนี่ย ผมเคยคิดนะครับว่ากระทั่ง ผู้อำนวยการเขตเนี่ย ก็ควรจะต้องมาจากการเลือกตั้งที่ซ้ำไปนะครับ แต่เอาละอันนั้นอาจจะไกลเกินไปในกรุงเทพก็เลือกเฉพาะผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพก็พอ นะครับเหมือน ดูเหมือนจะเป็น มีกรุงเทพมั้งครับและอาจจะมีที่พัทยาอีกแห่งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเลือกองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทั่วทั้งประเทศ นะครับเพราะว่า โครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่เขาจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ที่ใกล้เคียงในระดับท้องถิ่นนั่นแหละ ส่วนการเลือกตั้งสสเนี่ยเป็นการดูแลทั้งประเทศและเป็นการบริหารประเทศให้ได้มาซึ่งรัฐบาล เพื่อมาบริหารประเทศซึ่งโดยหลักประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาจากสสนะฮะแต่ว่า รัฐธรรมนูญฉบับ 62 นี่มันพิกลพิการอย่างที่ผมเรียนไปแล้วคงต้องหาเวลาสักวันหนึ่งเนี่ยมาพูดคุยกันในเรื่องนี้กลับมาเรื่องท้องถิ่นเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย เป็น เสาหลักอันหนึ่งนะฮะเป็นเสาหลักอันหนึ่ง ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่คสช.ยึดอำนาจรัฐประหารขึ้นมาตูมป๊อปเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาปลดออกหมดนะเขาปลดออกหมดและตั้งคนของเขาเข้าไปแทนที่ และหากว่าคนที่เขาตั้งไปเนี่ยไม่เป็นที่ถูกใจก็คือทำงานนี่ไม่ได้สนองตอบต่อทิศทางของพวกเขาหรือว่าไม่ได้ใช้ไม่ฟังนะครับหรือว่ากระด้างกระเดืองอะไรเงี้ยเขาก็จัดการปลดออกและตั้งขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่จึงเป็นดัชนีหรือเป็นแก่นสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันหนึ่ง เมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุบอกว่า ไม่มีงบ ทั้งนี้เนื่องจากว่า เอางบไปใช้กับโควิดทั้งหมดคือฟังดูแล้วมันไพเราะนะฮะท่านผู้ชมครับ คือโควิดเนี่ยมันเป็นวิกฤตอย่างสาหัสของทั่วทั้งโลกและของไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ประเทศต่างๆรวมทั้งประชาชนทั่วโลกนี่จำเป็นต้องทุ่ม พละกำลังทั้งมวลเนี่ยเข้าไป ต้านยันหรือไปจัดการหรือไปเอาชนะโควิดอันนี้เข้าใจได้เช่นกันฮะก็คือภายในไทยก็เหมือนกันนะเราก็ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกระทั่งประชาชนเนี่ยยอมให้รัฐบาลริดรอนสิทธิเสรีภาพ ทางการเมืองนะฮะทางความคิดเห็นนะฮะ ไปจำนวนหนึ่งนะฮะ มอบให้รัฐบาลไปนี่ประชาชนยังยอมเลยที่จริงอันนี้เนี่ย มันมีค่าสำคัญไม่ต่างอะไรกับลมหายใจที่ซ้ำไปเพราะมนุษย์เนี่ยมันมีชีวิต ในสอง เขาเรียกอะไรนะสองมิติ มิติหนึ่งก็คือชีวิตทางด้าน ชีววิทยา นะครับก็คือหายใจ กินนอนขับถ่ายเป็นต้นนะฮะสืบพันธุ์ ไอ้นี่คือทางด้านชีววิทยาแต่อีกชีวิตหนึ่งก็คือชีวิตสังคมชีวิตรวมหมู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์นะก็คือการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ สิทธิเสรีภาพเนี่ยจึงเป็น สิ่งสำคัญของชีวิตแต่ว่าโควิดเนี่ยราษฎรก็ยินดีมอบให้แต่เท่าที่จำเป็นนะฮะเพราะในวันนี้ผมยังยืนยันนะครับว่าโควิดมันจบแล้วสำหรับประเทศไทยสิงคโปร์เนี่ยนะฮะทั้งที่มีคลัสเตอร์เกิดขึ้นเนื่องจากว่าคนงานต่างชาติที่ทางการสิงคโปร์เขาพลาดไปเขามองข้ามไปนะตอนแรกนี่สิงคโปร์มาดีเลยฮะแต่ทันทีทันใดทั้งนี้เนื่องจากว่าทางสิงคโปร์นี่เขามองพลาดเรื่องคลัสเตอร์ของแรงงานต่างชาติมันก็เลยระเบิดมาจากทางโน้นเนี่ยแต่วันนี้เขา ปลดล็อกดาวน์แล้วนะครับวันที่19มิถุนายนก็อีกประมาณ2วันข้างหน้านี่นะครับแต่ของไทยยังคาพรกฉุกเฉินอยู่ก็เพราะว่าล็อกดาวน์ยังอยู่ฮะ ล็อกดาวน์ยังอยู่ถึงแม้จะมีเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4แต่แก่นของมันอยู่ที่พรก เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนเนี่ยเขา ยอมเสียสละคราวนี้อาจารย์วิษณุก็เลยถือโอกาสนะอะไรอะไรก็โควิดอะไรอะไรโควิดทั้งนี้นี่จะพอฟังพออ้างโควิดปุ๊บเนี่ยคล้ายๆมันจะฟังได้ ผมก็ตังหงิดใจตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่าจริงๆก่อนหน้าโน้นนะฮะก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะฮะก่อนหน้าเลือกตั้งใหญ่ที่ซ้ำไปนะฮะ ก็มีการวางเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะมีการ เลือกตั้งท้องถิ่นเพราะฉะนั้นผมเชื่อของผมเองโดยบริสุทธิ์ใจนะตั้งแต่นั้นแล้วผมยังจำได้ว่าการเตรียมงบประมาณการเตรียมการของกกต.เขาเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนหน้าโควิดแล้วแต่พอมีโควิดขึ้นมาตูมเนี่ยก็เลยทำให้การเลือกตั้งนี่ชะลอออกไปจริงๆมีหลายประเทศนะฮะ เขาเลือกตั้งดูเหมือนจะเป็นไต้หวันมั้ง ใช่อิงเหวินเนี่ยเขาเลือกตั้งประธานาธิบดีของเขาซึ่งเป็นโครงสร้างเขานะไม่เกี่ยวข้องกับเรา นะครับเขาเลือกตั้งฮะในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะ จะเลือกระหว่างโควิดก็ได้นะครับอย่างที่ไต้หวันเขาทำแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเกาหลีใต้เลยนะครับเขาก็ทำนะให้เห็นให้ชาวโลกเห็นแต่เอาละอย่างที่ผมบอก ประชาชนไทยเนี่ยนะน่ารักเนี่ยอย่างที่ผมบอกคนไทยก็น่ารักแต่อาจารย์วิษณุมาอ้างบอกไม่มีตังเนี่ยเมื่อวานผมก็เลยบอกไปเลยเป็นไปไม่ได้ฮะเพราะไอ้งบโควิดทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการกู้ทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ที่อาจารย์วิษณุบอกว่าเอาเงินไปใช้แต่ประการใดเลยเพราะฉะนั้นมีการเตรียมพร้อมกันทั้งหมดแล้ว นะแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยได้ถามหารือโทรศัพท์สักแก๊กหนึ่งเนี่ยสักคำหนึ่ง คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าว่าเอ๊ะ การเลือกตั้งท้องถิ่นนี้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เมื่อไหร่อะไรยังไง ถามนายกรัฐมนตรีสักหน่อยสิครับที่เขาเป็นนายคุณเนี่ย นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบเบาบ่าวทำเกินนายหรือเปล่า นะครับลูกน้องเนี่ยทำเกินหน้านายหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะผมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์วิษณุกับนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างไรไม่รู้นะฮะเขาทำงานกันยังไงไม่รู้ปกติโดยทั่วไปเนี่ย คนที่อยู่ระดับ ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาต้องโทรศัพท์ไปหารือกับ ผู้บัญชาตัวเองนะฮะในเรื่องสำคัญเนี่ยไอ้เรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยแล้วอาจารย์วิษณุไปแถลงโครมบอกว่าไม่มีเงินทั้งนี้เลยใช้ ทั้งนี้เนื่องจากว่าเอางบไปใช้กับโควิดจนหมดก็เลยต้องเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นออกไปและอาจารย์วิษณุพูดทำให้คนก็ตกใจหมดเพราะว่ามันไม่มีกำหนดนะอาจารย์วิษณุอาจจะพูดอีกสักคำก็ได้ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าอย่างนี้คนเขาจะโล่งอกนะ <laughs> แต่ท่านอาจารย์วิษณุท่านกลับบอกว่างบมันไม่มีแล้วเพราะว่าเราไปใช้กับโควิดหมดมันฟังไม่ขึ้นฮะ เพราะงบโควิดมันเอามาจาก 1.9 ล้านล้านเนี่ยหรือ 2 ล้านล้านซึ่งมาจากการกู้และมาจากการโอนโยกงบเพราะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับงบปกติที่ดำเนินการต่างๆไปแล้วงบนี่มันตั้งต้นตั้งแต่เดือนกันยาปีนู้นเลยนะครับ ไม่ใช่ปีนะปี 62เลยนะฮะ งบปี 63เนี่ยจริงๆเขาเตรียมการกันมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือปี 62 เพราะโควิดนี่มันมาประมาณมกราปี 63 เพราะฉะนั้นปี 62 เนี่ยเขาบอกแล้วว่ามีการเตรียมการสำหรับการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับไว้เรียบร้อยแล้วก็แปลว่ามันเตรียมงบมาตั้งแต่งบประมาณตั้งจัดทำตั้งแต่ปี 61 แล้วครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่เชื่อ นะครับแล้วก็ไม่ทราบอาจารย์วิษณุนี่ได้ไปถาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่าแล้วไปถาม พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือเปล่าในวันนี้เนี่ยสองคนออกมาพูด นะครับ ตรงกันนะพลเอกอนุพงศ์บอกว่ามันขึ้นอยู่กับกกต.ว่าจัดแบ่งเขตเรียบร้อยแล้วหรือยังพอนักข่าวเขาเจาะเรื่องเงินเนี่ยนะพลเอกอนุพงศ์ท่านก็เลี่ยงไม่ตอบ แปลว่าท่าน คงจะรักษาหน้าอาจารย์วิษณุไว้มั่ง นะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยท่านตอบว่าเงินหมดนี่คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเงินมันมีอยู่เพราะเนี่ยผมจะอ่านและกลายเป็นว่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ยบ่ายๆเนี่ยกกต.คุณจรุงวิทย์นะฮะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเนี่ยเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง บอกถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นเลยว่า เนี่ยท่านบอกตามหลักเลยนะฮะซึ่งอาจารย์วิษณุก็ไม่ทราบไปก้าวก่ายกระทรวงมหาดไทยได้ยังไงจริงๆนี่ท่านยกหูถามนายท่านสักหน่อยก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็คงจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้น่าแตกมากเลยนะครับผมว่าคนระดับรองนายกนี่ทำผิดพลาดอย่างเงี้ยผิดพลาดทางการบริหารหนึ่งนี่คุณถามนายกหรือเปล่าสองนี่คุณไปก้าวก่ายกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่า นะครับสามนี่นะฮะไอ้เรื่องเงินเนี่ย เตรียมเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยคุณไปอ้างบอกว่า ถูกใช้กับโควิดทั้งหมดซึ่งมันไม่สำหรับผมนะ ผมไม่ได้บริหารราชการแผ่นดินแต่ผมติดตามมาโดยตลอดนะ อาจจะไม่ใกล้ชิดแบบอาจารย์วิษณุแต่ผม <laughs> เงินงบประมาณแผ่นดินปกติไม่ได้มาใช้กับโควิดครับ นะคุณเอาไปใช้เรื่องอื่นนะคุณเอาไปแจกเอาไปเรื่องบัตรคนจนเอาไปเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะ ชิมช็อปใช้อะไรของพวกคุณเนี่ยเพื่อไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจของพวกคุณซึ่งแก้ไม่ตกอ่ะหมายถึงของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์นะฮะ เพราะนั้นจะมาอ้างบอกว่าใช้เงินไปกับโควิดก็เลยทำให้การเลือกตั้ง ท้องถิ่นทำไม่ได้ต้องเลื่อนออกไปซึ่งก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเลื่อนไปนานแค่ไหน นะฮะจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.และอย่างที่ผมบอกคุณถาม นะครับพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วหรือยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการมหาดไทยที่จริงเรื่องนี้ต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการมหาดไทยนี่นะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นคนพูดแสดงความคิดเห็นแต่อาจารย์วิษณุนี่ ท่านข้ามหน้าข้ามตาไปเลยเพราะฉะนั้นทางบริหารท่านก็ผิดแล้วทางหลักการประชาธิปไตยก็ผิดแล้วเพราะในรัฐธรรมนูญมาตรา252เนี่ยก็บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ต้องเลือกตั้งฮะท้องถิ่นนี่ต้องเลือกตั้ง นะครับ ขออนุญาตเปิดดูสักนิดหนึ่งนะฮะ สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งฮะ ต้องมาจากการเลือกตั้งคราวนี้ถ้าหากไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร อย่างนี้นะครับหมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะไอ้นี่เขียนไว้ในนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะแยะผมคงไม่ลงไปสู่รายละเอียดเพราะมันจะใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นเนี่ยองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งฮะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยทางคสช.หลังยึดอำนาจรัฐประหารนี่ท่านก็ตั้งของท่านเองเลยทั้งหมด นะครับแล้วอาจารย์วิษณุถามนายกไหมแล้วหรือยัง นะครับสองนี่ก็คือถามพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วหรือยัง แล้วถามกกต.แล้วหรือยังไม่ได้ถามฮะเพราะฉะนั้นทางบริหารท่านก็ผิดแล้วและทางหลักการประชาธิปไตยท่านก็ผิดแล้วนะฮะท่านผิดใหญ่ๆสองเรื่องเลยและท่านทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในประเทศนะฮะเพราะถ้าไม่มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ อำนาจอธิปไตยของประชาชนจะไปอยู่ที่ไหนฮะ <laughs> มัน ผมว่าเป็นเรื่องหลักการนะสำหรับผมเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่สนับสนุนการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นในการพูดอย่างนี้เนี่ยโบ้ยอย่างนี้นะผมถือว่าลึกๆอาจารย์วิษณุนี่ ไม่รู้นะผมไม่สามารถตรัสรู้ไปอย่างรู้จิตใจของอาจารย์วิษณุได้แต่พูดอย่างเงี้ยมันเท่ากับแสดงออกว่ามันไม่สนับสนุนการเลือกตั้ง องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นที่จริงถ้าไม่มีตังค์เนี่ยอาจารย์วิษณุบอกว่ามันขาดเงินนะเดี๋ยวอาจารย์วิษณุจะพยายามไปหาดูซิว่าเงินมันจะใช้เท่าไหร่นะเอามาจากไหนนี่คุณจรุงวิทย์เนี่ยออกมาพูดนะฮะเพราะฉะนั้นพอคุณจรุงวิทย์ออกมาพูดเนี่ยก็เท่ากับ ขุดหลุมเนี่ย กลบฝังเลยนะครับ ความคิดนะฮะไม่ใช่คน ขุดหลุมกลบฝังความคิดของอาจารย์วิษณุหรือว่าสิ่งที่อาจารย์วิษณุเนี่ย พูดเมื่อวานนี้เลยคือที่จริง พันตำรวจเอกจรุงวิทย์นี่เนี่ยผู้มาท่านพูดวันที่15มิถุนายนนะอาจารย์วิษณุดูเหมือนจะพูดวันที่14มั้งครับ เลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นว่าการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นหน้าที่หลัก เห็นไหมฮะกระทรวงมหาดไทยพระอาจารย์วิษณุไปก้าวก่ายเขาไปข้ามหน้าข้ามตาเขาได้ยังไงฮะ ส่วนกกต.เป็นหน่วยงานที่เข้าไปกำกับดูแลจึงใช้งบประมาณไม่มาก เรามีความพร้อมทั้งบุคลากรและงบประมาณอยู่แล้วส่วนจะเลือกตั้งส่วนใดก่อนหลังก็อยู่ที่รัฐบาลเป็นคนกำหนดกระทรวงมหาดไทยจะต้องของงบประมาณซึ่งที่ผ่านมาเคยใช้แค่ 3,000 4,000 3,000 4,000 ล้าน เท่านั้นเอง 3,000 4,000 ล้านมันจิ๊บจ้อยมาก จากงบ 2.9 ล้านล้านของคุณมันจิ๊บจ้อย นะมัน ไม่ถึง 1% ไม่จะกี่เปอร์เซ็นต์รู้เราไปหาดูนะพันนะหมื่นแสนล้านก็จุดละ0 0 0 0 0 0 3 4 ตัวเนี่ย0 3 ตัวแล้วต่อด้วย1คุณหาไม่ได้เหรอ แล้วอาจารย์วิษณุพูดได้ยังไงและ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์นะ กล่าวต่อกระแสที่ว่ารัฐบาลจะเลื่อนเพราะนำงบไปช่วยโควิดในการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ขณะนี้เนี่ยกกต.บอกว่านะถือว่าพร้อม โดยระเบียบต่างๆดำเนินการแล้วเสร็จกำลังเตรียมเรื่องการจัดอบรมเจ้าหน้าที่ส่วนเรื่องการแบ่งเขตขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละระดับเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจทานเท่านั้นเองฮะแล้วก็ประกาศซึ่งอันนี้มันใช้เวลาไม่นานนะเป็นสัปดาห์ เมื่อรัฐบาลประกาศให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งการเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายกำหนดให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการกกต.เป็นคนกำกับดูแล อาจารย์วิษณุไม่ได้ถามนายกไม่ได้ถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ถามกกต.เลยไปโผล่ไปเลยนะครับว่า งบเอาไปใช้กับโควิดหมดแล้วเพราะฉะนั้น การเลือกตั้งท้องถิ่นต้องเลื่อนออกไปฟังต่อนะฮะกกต.จรุงวิทย์นะฮะท่านบอกว่างบประมาณอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเป็นหลักส่วนของกกต.ได้รับจัดสรรงบได้รับแล้วฮะ ที่ใช้ในการกำกับดูแลเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นในงบรายจ่ายประจำปี 800 ล้าน ซึ่งงบดังกล่าวยังมีอยู่ครับยังมีอยู่เพราะกกต.พร้อมครับและกระทรวงมหาดไทยนี่ตามที่กกต.จรุงวิทย์ท่านบอกก็ใช้ประมาณ 3-4 พันล้านผมว่าหาไม่ยากครับ 3-4 พันล้านนี่จะงบ 2.9 ล้านล้านของรัฐบาลปีใหม่นี่ดูมันจะ 3.2 ล้านล้านอะไรประมาณนั้นน่ะ งบดังกล่าวยังมีอยู่นะฮะที่กกต.และกกต.พร้อมที่จะดำเนินการทันที ทันทีเลยนะฮะที่รัฐบาลประกาศให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น และท่านนายกนี่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า จะจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อนสิ้นปีนี้ฮะเพราะอาจารย์วิษณุครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์วิษณุจะรับผิดชอบยังไงฮะผมดูแล้วเนี่ย คงเหลือทาง เลือกให้อาจารย์วิษณุนี่น้อยลงไปทุกที นะก็คือสงสัยท่านต้องรับผิดชอบคำพูดท่านเองโดยการลาออกฮะ ผมก็ได้เขียนเสนอไปนะครับว่าอาจารย์วิษณุครับลาออกเถอะครับ เพื่อจะได้ รักษา เกียรติยศของรัฐบาล หรือของ ตัวของอาจารย์วิษณุเองอ่ะเพราะว่าอาจารย์วิษณุเป็นบุคคลแห่งหลักการไม่ใช่เหรอฮะหรืออาจารย์วิษณุอาจจะบอกว่า ไอ้นี่ เป็นข้อยกเว้นหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้อาจารย์วิษณุจะออกมาแก้ตัวยังไงนะเพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอันดับหนึ่งของประเทศไทยดีไม่ดีท่านอาจจะเหนือชั้นกว่าอาจารย์มีชัยหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้เป็นนักเรียนทางกฎหมายที่เชี่ยวชาญนะฮะ เพราะว่าท่านบอกว่ามีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยเพราะปาฏิหาริย์สำหรับผมแล้วเนี่ยในสายตาคนทั่วไปปาฏิหาริย์คือเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยแปลว่าคุณเนรมิตสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ขึ้นมาในทางกฎหมาย ทีนี้เรื่องที่สองที่ผมอยากจะ นำมาเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็คือเรื่อง งบ โควิด 1.9 ล้านล้านที่อาจารย์วิษณุบอกว่า เอาไปใช้โควิดหมดแล้วมันไม่ใช่ฮะไอ้ 1.9 ล้านล้านเนี่ยเป็นงบกู้ฮะเป็นกู้ นะฮะ1ล้านล้านอนุญาตอนุมัติให้กระทรวงการคลังกู้1ล้านล้านซึ่งในนั้นแบ่งเป็น 4.5 หมื่น ล้านนะฮะแล้วก็ก้อนที่2คือเยียวยาประชาชน 555,000 ล้านนะซึ่ง2ก้อนนี้รวมกันแล้วเป็น 600,000 ล้านเลขก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ฟื้นฟู ทำให้ประเทศแข็งแรง 400,000 ล้าน นอกจากก้อน1ล้านล้านนี้แล้วนะยังมีก้อน ไปช่วย SME 500,000 ล้านตรงนี้ก็ต้องดูต่อนะฮะเราก็ต้องดูต่อที่ผมกำลังจะพูดนี่คือ 400,000 ล้านมีรายละเอียดออกมาบ้างแล้วนะแต่ 500,000 ล้านที่จะไปช่วย SME เนี่ยต้องไปดูครับว่าไปช่วยใครบ้างเพราะ SME ระดับย่อยนะที่เขากำหนดไว้ว่าต่ำกว่า100 ล้านนี่นะครับจำนวนไม่น้อยผมไม่มีตัวเลขนะฮะแต่ผมเท่าที่สัมผัสดูเนี่ยมีจำนวนมากเกินกว่าครึ่ง ที่อยู่ในสภาพที่ลำบากมาก ชักหน้าไม่ถึงหลังอะว่าง่ายๆเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีสภาพที่ชำระหนี้ไม่ตามกำหนดที่ไปกู้แบงก์เอาไว้ เพราะฉะนั้นแบงก์โดยทั่วไปนี่นะครับ เวลาเขาจะพิจารณาเนี่ยเขาจะพิจารณาเครดิตในการจ่ายเงินว่าคุณจ่ายเงินคืนดอกอย่างนั้นก็ดอกเบี้ยอย่าว่าแต่ต้นเลยตรงตามเวลาไหมตรงตามจำนวนไหมถ้าคุณจ่ายตรงตามเวลาตรงตามจำนวนนี่เขาก็จะให้เครดิตว่าคุณเป็นลูกค้าที่มีเครดิตดีมากเขามีจัดเรตติ้งของเขาอะ B B บวก B บวกบวกบวก A A ลบ A บวก A บวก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 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่างบสนับสนุน SME 500,000 ล้านดังกล่าวเนี่ยแล้วไป วางมาตรฐานไว้ว่า เอา SME ระดับ100 ล้านลงมาเนี่ยผมเชื่อว่า SME ของเศรษฐีฮะเพราะ SME ของเศรษฐีเนี่ย ก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น SME ของเศรษฐีเนี่ยพวกเขาจะไม่กระทบกระเทือนจากเรื่องโควิดแต่ว่า SME รายย่อยเนี่ยผมว่าเจ๊งกันไปเยอะเลยนะฮะเจ๊งกันไปเยอะเลยผมเห็นปิดกันละนาวคือคนที่สายป่านสั้นเนี่ยว่ากันตรงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ้500,000 ล้านนี่มันก็ จะเทไปช่วยเศรษฐีหรืออาจจะเป็นมหาเศรษฐีด้วยก็ได้ นะส่วนไอ้400,000 ล้านในเรื่องหุ้นกู้ไม่ต้องพูดเลยหุ้นกู้นี่ส่วนใหญ่ พวกเศรษฐี มหาเศรษฐีและพี่มหาเศรษฐีเท่านั้นเนี่ย ถึงจะออกหุ้นกู้ได้ แล้วก็หุ้นกู้ถึงกำหนดนะฮะและไอ้400,000 ล้านสุดท้ายนะท่านผู้ชมไม่งงนะฮะ1 ล้านล้านแรกเนี่ยเขาเรียกว่าไปเยียวยาซึ่งก็คือสาธารณสุขแล้วก็เยียวยาและฟื้นฟูแล้วก็นี่1 ล้านล้านแล้วนะ500,000 ล้านมาช่วย SME แล้วผมเรียนแล้วนะครับว่าผมเป็นห่วงว่ามันจะไปช่วยพวกเศรษฐีมหาเศรษฐีและ400,000 ล้าน ก้อนสุดท้ายนี่ไปช่วยหุ้นกู้ไอ้นี่ก็เหมือนกันฮะเอาเข้าจริงก็ไปช่วยเศรษฐีมหาเศรษฐีเช่นกันเข้ามันคราวนี้มาดูไอ้400,000 ล้านเนี่ยมันมีรายละเอียดออกมาแล้วนะครับว่ามีเสนอมาทั้งหมดเนี่ย31,801 โครงการขอบคุณนะฮะผมเอาข้อมูลมาจาก Voice TV นะฮะเป็น Graphic Info ท่านผู้ชมเข้าไปใน Voice TV นะฮะแล้วเข้าไปดู Graphic Info และส่วน ข้อมูลของกกต.จุงวิทย์เมื่อสักครู่นี้ผมก็เอามาจากมติชนนะฮะต้องขอบคุณมติชนท่านผู้ชมก็เข้าไปอ่านจากมติชนได้นะครับ จาก Voice TV เขารวบรวมมาทั้งหมดต้องขอบคุณ Voice TV นะฮะ Voice TV เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับวงเงินกู้400,000 ล้านฟื้นฟูเศรษฐกิจในพลก.กู้เนี่ย กำลังอยู่ในระหว่างปรับ กำลังอยู่ระหว่างรับเสนอโครงการจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะ <laughs> ที่ผมได้เรียนเนี่ยว่าก่อนระหว่างที่เขาอภิปรายอยู่ผมได้พูดไปบ้างแล้วมั้งครับ ว่ากระทรวงมหาดไทยเขาสั่งการลงไปยังองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะฮะระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบล ระดับ ชุมชนระดับหมู่บ้านให้เขาทำโครงการขึ้นมาคือลุกลี้ลุกลนเนี่ยแล้วถ้าไปทำโครงการนี้เดี๋ยวก็บอกว่าทำถนนสู้โควิดขุดบ่อน้ำสู้โควิดไอ้โน่นไอ้นี่สู้โควิดซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็เห็นข่าวเดี๋ยวผมจะนำมากราบเรียนท่านผู้ชมนะครับ ก็คือทางปปช.มาเองนะครับว่าในระหว่างโควิดเนี่ย เรื่องต่างๆที่เสนอขึ้นมาเนี่ย มันเห็นเบาะแสนะฮะได้กลิ่นมีร่องรอยของเงินใต้โต๊ะนะฮะแล้วซื้อของแพงแต่คุณภาพห่วยเดี๋ยวสักครู่ผมจะนำมาเรียนท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาสู่ประเด็นไอ้400,000 ล้านนี่นะครับ อยู่ในระหว่างรับเสนอโครงการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แสดงว่ารัฐบาลนี่สมองกลวงโบฮะไม่สามารถคิดโครงสร้างขนาดยักษ์เนี่ยผมเสนอไปแล้วครับก็เอา2 ล้านล้านของยิ่งลักษณ์มาทำสิครับมันพอดีเลย เอา2 ล้านล้านของยิ่งลักษณ์มาทำสิครับ แล้วมันจะได้เป็นเรื่องที่จับต้องได้แล้วมันจะสามารถจ้างคนตกงานเนี่ยผมว่า10 ล้านอัพฮะ เพราะโครงการ2 ล้านล้านที่ยิ่งลักษณ์ทำเนี่ยก็คือรถไฟความเร็วสูงจากเชียงใหม่ไปปะดังเบซาจากกรุงเทพไปยังหนองคายแล้วก็มี East West Corridor เนี่ยเป็นทางขนาดยักษ์ประมาณ25 เลนนะฮะวิ่งจากเนี่ยพาดจากแม่ฮ่องสอน ตากนี่นะฮะไปผ่านภาคเหนือยาวเลยครับแล้วก็ไปนู่นฮะ ไป ผ่านลาวไป เวียดนามเนี่ย ไปไฮฟองอะไรประมาณนั้นนะทางล่างนี่ก็จากกาญจนบุรีนี่พาดผ่านเหนือกรุงเทพหรืออาจจะฉีกกรุงเทพเนี่ยแล้วไปนู่นฮะไปกัมพูชาทะลุไปยัง โฮจิมินห์ นะทะลุไปเวียดนาม เพราะฉะนั้นมันจะสร้างงานอย่างมหาศาลแล้วมันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างมหาศาลนะแล้วมันจะมีเงินเม็ดเงินหมุนเวียนแต่ผมดูเนี่ยวิธีการบริหารจัดการของรัฐบาลชุดปัจจุบันเป็นรัฐบาลที่กลวงโบหรือรัฐบาล 84,000 ก็ได้เพราะท่านนายกบอกว่าท่านมีเซลล์สมอง 84,000 เซลล์ก็ท่านพูดของท่านเองนะผมไม่ได้มาเสียดสีท่านนะท่านพูดท่านเองอ่ะเพราะฉะนั้นสมองกลวงโบไม่มีโครงสร้างขนาดใหญ่มองไม่เห็นทิศทางว่าจะเอาเงินมาใช้อย่างไรก็เลยไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเขาก็ทำ ในระดับท้องถิ่นเขาฮะและจริงตรงเนี้ยเป็นที่มาของการรั่วไหลได้ง่ายมากเลย คราวนี้กลับมา ไว้เขาเขียนต่อนะฮะบอกว่ารับเสนอโครงการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐต่างๆโดยแบ่งโครงการเป็น4แผนงาน4กลุ่ม เมื่อใช้ keyword ค้นหาโครงการที่เสนอมาพบว่าโครงการที่มีคำว่าถนนมีจำนวนมากถึง 12,182 โครงการ โอ้ยอย่างนี้ผมถอนหายใจคือต่างคนต่างสร้างผมเคยเจอนะ ในเน็ตนี่แหละเขาถ่ายรูปมาให้ดูคือมาจากชุมชนหนึ่งเนี่ยสร้างมาอย่างนี้มาจากชุมชนหนึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะมาสร้างอย่างนี้ <laughs> มาอย่างนี้กันฮะ นะไม่ต่อกันจริงๆถ้าหากว่ามาจากองค์รวมนะมาจากองค์รวมโดยรัฐบาลหรือโดยสสหรือโดยอะไรก็แล้วแต่จากส่วนรวมเนี่ยถนนสร้างมันต้องมาชนกันแต่พอมาจากท้องถิ่นมันสร้างมาเป็นอย่างนี้ทั้งจากชุมชนหนึ่งเนี่ยสร้างมาเป็นถนนคอนกรีตอย่างนี้มาด้วนตรงนี้เลขชุมชนนี่มาด้วนตรงนี้มันไม่ชนกัน เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้ทำอย่างนี้เนี่ยผมว่าเสียหายฮะเสียหายมาก ไม่ใช่ keyword นี่เพราะว่ามีถนนถึง 12,182 โครงการและคำว่าสร้างงานเนี่ยมี117 โครงการและ คำว่ายากจนเนี่ยมีคำว่า9โครงการทั้งหมดนี่ 11,801 โครงการ ส่งให้คณะกรรมการมีวงเงินทั้งหมดทะลุ 7.8 แสนล้าน คราวนี้บางข้อมูลนะฮะผมไม่มี คือไม่ได้ค้นมาแต่ว่าถ้าที่ผ่านสายตาผมเนี่ยไป8 แสนกว่าล้านแล้วนะครับ ไอ้4 แสนล้านเนี่ยพอให้มหาดไทยเนี่ยไปสั่งคือไปขอก็ได้ไม่ต้องสั่งก็ได้ที่จริงก็คือสั่งไกลๆนั่นแหละให้ส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำโครงการขึ้นมา ซึ่งอันนี้โอกาสของความรั่วไหลเยอะและโอกาสที่มันจะเสียของเยอะ นะโอกาสที่มันจะทำแบบอีรุ่ยฉุยแฉกและเละตุ้มเป๊ะเนี่ยเยอะมากก็ไปดูมิยาซาว่าเนี่ยสมัยหนึ่งนะรัฐบาลไหนก็ไปหาเอาเองก็แล้วกันเนี่ยเขาให้งบไปขุดดินฮะ ขุดเสร็จแล้วก็ถมถมแล้วก็ขุดขุดแล้วก็ถมถมแล้วก็ขุดขุดแล้วก็ถมถมแล้วก็ขุดอย่างนี้ลงไปแสนล้านก็ใช้หมด นะคือก้อนหนึ่งประมาณสัก500 ล้านขุดนะใช้500 ล้านถมก็เป็นพันล้านนะฮะพันล้านเนี่ยพันหมื่นแสนร้อยที <laughs> ร้อยทีมันก็แสนล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขุดถมขุดถมขุดถมเนี่ย สักร้อยทีเนี่ยมันก็แสนล้านแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถูกครับวิธีการใช้เงินอย่างนี้ไม่ถูก นะครับ คราวนี้ในนี้ก็บอกว่า หน่วยราชการที่เสนอเข้าจะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เป๊ะเลยตามที่ผมได้นำเรียนท่านชมก่อนหน้านี้ระหว่างที่มีการอภิปรายเงินกู้ 1.9 ล้านล้านนะก็คือมหาดไทยก็สั่งลงไปที่ส่วนท้องถิ่นให้ส่วนท้องถิ่นนี่ส่งโครงการ เข้ามาในต้นมิถุนายนซึ่งก็ปรากฏและ YTV เขาไปค้นคว้ามานะเสร็จแล้วก็มหาดไทยจะรวบรวมเสร็จแล้วเสนอครม.อนุมัติในช่วงเดือนกรกฎาคม 2-9 กรกฎาคมท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าเงินของเราที่ต้องแบกรับชั่วลูกชั่วหลานนี่นะครับแล้วมัน จะใช้เป็นประโยชน์ไหมฮะ เนี่ยผมขออนุญาตก่อนที่ผมจะ หมดเวลานะฮะขออนุญาตนิดนึงก็คือผมนำมาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า นะครับ วันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนนะฮะขอบคุณแนวหน้านะครับปช.แฉ ปมร้องเรียนโควิด ระบาด ลุมถึงจัดซื้อของไม่มีคุณภาพมีเงินทอนเรียกรับเงินแพงเกินจริงทุจริตทั้งสิ่งของและตัวบุคคล เผยเตรียมชุด Fast Track ตรวจสอบเงินกู้4 แสนล้าน หากมีร้องมาฟันทันที นะก็คือคุณวรวิทย์สุขบุญนะเลขาธิการปปช.กล่าวในเสวนาตรวจสอบเงินกู้4 แสนล้านนะฮะ ว่าการดำเนินการใช้งบเงินกู้มีหลายขั้นตอนทั้งจ่ายเยียวยาไอ้นี่ไม่ใช่นะไอ้เยียวยานี่มันมีต่างหากแล้วฮะ 555,000 ฮะแล้วก็มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจใช่ฮะไอ้ฟื้นฟูเศรษฐกิจอยู่ในก้อนนี้แหละ การใช้เงินหลังจากที่รัฐบาลกู้มาแล้วครม.เป็นผู้อนุมัติโครงการปปช.มีการศึกษาที่มาที่ไปของงบและดูแลข้อ และดูจากข้อมูลกระบวนการทำงานในช่วงโควิดระบาด อาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้น โดยข้อมูลเหล่านี้หลังมีแผนอนุมัติ จะทำให้ปปช.ทำงานรวดเร็วขึ้นเบื้องต้นได้มีการตั้งทีมงานศึกษาแผนงานใช้เงินกู้ นะที่สำนักงานเฝ้าระวังของปปช.ติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องเมื่อมีผู้ร้องจะดำเนินการทันที เลขาบอกนะฮะในช่วงระบาดนะฮะมีการร้องเรียนจากท้องถิ่น23เรื่อง10ข้อหากระจายเรื่องร้องเรียนไปตามภูมิภาคพบว่าภาคเหนือ3เรื่องภาคกลาง10เรื่องตะวันออกเฉียงเหนือ7เรื่องใต้3เรื่อง ในจำนวนนี้มีทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มีทั้งทุจริตสิ่งของและตัวบุคคล พบว่ามีมูล และตั้งอนุไต่สวนแล้ว1เรื่องคือจัดซื้อ ชุดดูแลผู้สูงวัยหรือแคร์เซ็ตของอบจ.ลำพูน อย่างไรก็ตามใน10ข้อหาพบว่ารูปแบบทุจริตไม่แตกต่างจากเดิม คือ ธุรกิจจัดซื้อจัดสร้างจัดจ้าง ซื้อของไม่มีคุณภาพแพงเกินจริงมีเงินทอนและเรียกรับเงิน เห็นไหมฮะนี่ขนาดเรื่องเล็กๆนะฮะผมเอาตัวอย่างเอา sample จากคุณวรวิทย์นะฮะ เลขาปวช.ชื่อวรวิทย์นะฮะส่วนกกต.ชื่อจรุงวิทย์นะฮะก็คือซื้อของแพงคุณภาพต่ำแล้วก็มีเงินทอน ท่านผู้ชมครับเวลาในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับก็ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ